คุณเคยรู้สึกแย่เมื่อทำของสำคัญหายจนแทบจะสิ้นหวังหรือไม่ นี่คือโซลูชันที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล Apple ค่ะแพ็ก 4 ชิ้นลดราคาเหลือแค่ 2,980 บาท จากปกติ 3,990 บาท แต่ทำไมดีลนี้ถึงน่าสนใจขนาดนี้ มาดูกันให้ละเอียด Apple AirTag กลับมาออกโรงอีกครั้งด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษบน Shopee แพ็ก 4 ชิ้นลดจากราคาเดิม 3,990 บาท เหลือเพียง 2,980 บาท เท่านั้นเหมาะมากสำหรับคนที่มักเผลอทำของหายบ่อยๆ เช่นกุญแจรถยนต์กระเป๋าถือกล้องถ่ายรูป หรือแม้แต่กระเป๋าสตางค์ที่มีเงินสดและเอกสารสำคัญอยู่ข้างในด้วยระบบ Find My ของ Apple ที่ทำงานแบบเรียลไทม์คุณสามารถติดตามตำแหน่งของสิ่งของได้อย่างแม่นยำผ่านแอปพลิเคชันบน iPhone หรืออุปกรณ์อื่น ๆ ที่เชื่อมต่อกับ Apple ID มันง่ายดายมากสำหรับผู้เริ่มต้น เพราะเพียงแค่เปิดแอปแล้วกดค้นหาก็จะเห็นแผนที่แสดงตำแหน่งหรือแม้แต่เสียงเตือนจาก AirTag เอง ลองนึกภาพดูสิ คุณทำกุญแจบ้านหายระหว่างเดินทางคุณเพียงแค่เปิด Find My แล้วกด เล่นเสียง AirTag ก็จะส่งเสียงดังมาจากที่ซ่อนอยู่ใกล้ๆ ช่วยให้คุณหาเจอในพริบตาไม่ต้องเสียเวลาและความเครียดเหมือนเดิม และนี่คือจุดที่ระบบนี้แตกต่างจากอุปกรณ์ติดตามทั่วไป มันใช้เครือข่ายอุปกรณ์ Apple ทั่วโลก เพื่ออัปเดตตำแหน่งโดยไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตรงๆทำให้ใช้งานได้แม้ในสถานที่ห่างไกล Apple AirTag Pack 1 ชิ้นลดราคาที่นี่ https://s.shopee.co.th/2g3l1lpn1e Apple AirTag Pack 4 ชิ้นลดราคาที่นี่ https://s.shopee.co.th/2g3l1lpn1e ดีลนี้ถือเป็นราคาต่ำสุดที่แทบไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนราคาแบบนี้ทำให้คุ้มค่าไม่เฉพาะสำหรับใช้เอง แต่ยังเหมาะสำหรับซื้อไปมอบเป็นของขวัญในช่วงเทศกาลปลายปีด้วยเช่นซื้อให้เพื่อนที่มักทำของหาย หรือมอบให้ครอบครัวเพื่อความสบายใจ แต่รู้ไหมว่าบางคนอาจมองว่าการใช้ AirTag มีความเสี่ยงด้านความเป็นส่วนตัว และนี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและน่าคลางแคลงใจ เพราะอุปกรณ์นี้สามารถติดตามตำแหน่งได้แม่นยำขนาดนั้น แต่ก็อาจถูกใช้ในทางที่ผิดเช่นการติดตามคน โดยไม่รู้ตัวซึ่งเป็นประเด็นที่ Apple เองก็เคยโดนวิจารณ์มาแล้ว ในหลายกรณีคุณคิดว่ามันคุ้มกับความเสี่ยงนี้ไหม หรือมันเป็นเครื่องมือที่ดีที่ถูกใช้ผิด สำหรับใครที่กำลังลังเลอย่ารอช้า เพราะจำนวนสินค้าจำกัดและราคาสามารถปรับขึ้นได้ทุกเมื่อรีบกดใส่ตะกร้าก่อนหมดโปร คุณเคยใช้ AirTag มาบ้างหรือไม่ มันช่วยชีวิตคุณจริง ๆ หรือเปล่า และคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าดีลนี้เป็นโอกาสที่พลาดไม่ได้ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเราอยากรู้ว่าทุกคนคิดอย่างไร